ก็อย่าใช้คำว่าถาวรเลยพอเด็กๆเขาโตกันไปสักนิดนึงแล้วเราอาจจะแบบอยากมีอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้คุณแม่ออกงานสองงานเลย
ใช่ค่ะ <chuckles> วันนี้ก็วิ่งมาจากอีกงานหนึ่งมาค่ะ
คุณแม่วิ่งงานแบบว่าไอ้นี่เลยทั้งวัน
วิ่งสุดฤทธิ์เลย <chuckles> ใช่ค่ะ
อันนี้คือซ้อมพร้อมจะกลับมาปีหน้าหรือเปล่าหรือว่าจะกลับมา
ซ้อมซ้อมอ๋อใช่ซ้อมซ้อม
ซ้อมไว้ว่าปีหน้าจะกลับมารับละครแล้ว
ใช่ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ ก็ซ้อมแบบซ้อมวิ่งงาน <chuckles> ซ้อมวิ่งงาน
สวัสดีค่ะ งอแงบ้างไหม
อืม จริงๆเมื่อกี้งานงานเมื่อกี้ก็ไปด้วยกันมาค่ะ แล้วก็กลับไปส่งลูกแล้วก็เนี่ยแหละมางานนี้เดี๋ยวก็กลับไปกินข้าวกับลูกค่ะ ก็ชีวิตก็อะไรประมาณเนี้ยก็จะก็จะ balance ระหว่างเรื่องงานกับลูก แต่ก็ตอนช่วงเนี้ยก็อาจจะหนักไปทางลูกมากกว่าหน่อย
อะไรเพราะอะไรเพราะเป็นเพราะว่ายังเล็กด้วยหรือเปล่าเบลก็เลยต้องแบบ
ใช่ค่ะ เพราะว่าด้วยเล็กด้วยแล้วก็เขาก็ยังต้องการการ entertain จากเราต้องการการดูแลจากเราเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้เวลากับเขาเยอะช่วงนี้
เห็นลูกสาวชอบทำขนมใช่ไหม
ใช่ เขาชอบทำก็ก็ทำแบบบางทีก็ทำคุกกี้บ้างทำอะไรล่ะคัพเค้กทำกล้วยทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะก็บางทีก็เป็นเรานี่แหละสอนบางทีก็จะเป็นน้องสาวมิวน้องสาวมิวเขาก็ชอบแบบเล่นทำขนมอะไรเงี้ยก็ช่วยๆกัน
อันนี้เราเลือกกิจกรรมให้เขาหรือว่าน้องสนใจทำอาหารเองคะมิว
ก็จริงๆก็ก็เราเลือกแหละ เหมือนแบบเขาก็คือคือเขาก็จะอยากเล่นของเล่นที่มันอยู่ตรงหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็พยายามเหมือนหาอะไรทำให้มันหลากหลายแบบชวนเล่นน้ำชวนทำขนมเล่นสีอะไรอย่างเงี้ยเล่นทรายก็คือพยายามแบบหากิจกรรมให้มันหลากหลาย หรือไปวิ่งเล่นสนามหญ้าไปเล่นสกูตเตอร์ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเชฟน้อยเลยตอนเนี้ยรสชาติเป็นไงบ้างฝีมือ
ก็ โอเค <chuckles> ก็ใช้ได้ค่ะเขาเขาก็เขาก็เหมือนแบบเขาก็มีหน้าที่แค่แบบเทส่วนผสมตามที่เราตวงไว้นั่นแหละ แล้วก็คนแต่งหน้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็สนุกของเขา
อืม
<chuckles>
เป็นเพื่อนเล่นเหรอ
ยังไงยังไงนะคะ
เพิ่มน้องเพิ่มน้อง
อ๋อ
เพิ่มน้องให้มีเพื่อนเล่น
คิดว่าน่าคิดว่าน่าจะไม่แล้วค่ะ <chuckles> คิดว่าสองคนกำลังกำลังพอดีมือค่ะ <laughs> พอดีมือพ่อคนลูกคนมันก็กำลังพอดี
ปิดอู่ถาวรแล้วใช่ไหมคะ
ก็อย่าใช้คำว่าถาวรเลยแต่สักแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละกัน
อ๋อ
แบบแบบเป็นเป็นการคุยกันกับคุณเซนว่าน่าจะน่าจะประมาณนี้แหละน่าจะพอแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ก็ยังไม่อยากแบบบอกว่าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าก็ยังเผื่อว่าเอ่อพอเด็กๆเขาโตกันไปสักนิดนึงแล้วเราอาจจะแบบเอออยากเล่นอยากมีอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ยังมีโอกาสค่ะแต่ก็คงแบบต้องรอสองคนนี้โตไปอีกนิดนึงก่อนค่ะ
อื เห็นเห็นว่าตอนนี้น้องหน้าเหมือนคุณพ่อมาก ทั้งสองคน
เห็นว่า
เห็นว่า
เห็นว่าตอนนี้น้องหน้าเหมือนคุณพ่อมาก
น้องบอกว่าตอนนี้เออ มีมีเอาลูกมาแบบว่าไว้ที่นี่
<chuckles> ก็ ก็เหมือนแหละ <chuckles> ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน คือลูกสองคนหน้าเหมือนกันมากเลยค่ะ เหมือนแฝด ทั้งที่มิวก็ท้องคนละรอบ แต่แบบออกมาหน้าเหมือนกันมาก ยิ่งแบบมิวเทียบหน้าเขาตอน ตอนเด็กด้วยกันน่ะ ก็คือแบบเป๊ะมากเลยอ่ะ อืม ก็ไม่มีอะไรจะพูด มันเหมือนกันน่ะ <chuckles>
คุณสามีว่าไงบ้างคะ
คุณสามีเหรอคะ
ลูกที่แบบว่า ถอดคุณพ่อมาเลยทั้งสองคน
คุณสามีเขาก็ เขาก็ เขาก็พยายามบอกว่าลูกหน้าเหมือนมิวนะคะเออ <chuckles>
อ๋อ กลัวแม่ กลัวแม่น้อยใจหรือเปล่าหรือยังไง
เขาก็พยายามว่าแบบเหมือนบอกว่าอย่างมารินอย่างเงี้ย ก็เริ่มหน้าเหมือนมา เหมือนมาทางมิวบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็จะหน้าหวานขึ้นก็เหมือนแบบมาทางมิวบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าปลอบใจหรือว่าอะไร แต่ว่าก็โอเค <chuckles>
มิวขออนุญาตถามเรื่องแต้วนิดนึงไม่ทราบว่าได้ดูข่าวบ้างหรือเปล่าที่แบบมีประเด็นล่าสุดที่คุณอัจฉริยะออืกมาแบบขุดเรื่องเดิมๆและได้รับผลกระทบ
ค่ะ อ ม เห็นบ้างแวบๆแวบๆค่ะ แวบๆ
เป็นไงบ้างคะห่วงแต้วไหม
ก็ถามว่าห่วงไหมเราไม่ว่ามันอะไรเกิดขึ้นกับเพื่อนเราเราก็ห่วงอยู่แล้วอะเนาะใช่
มีโอกาส
ไม่ได้คุยค่ะ ไม่ได้คุยเรื่องนี้เลยค่ะ
แต้วก็ไม่ได้มาปรับทุกข์หรือปรึกษาอะไรใช่ไหมตอนนี้
ไม่มีเลยค่ะ
แสดงว่าเพื่อนเราน่าจะเอาอยู่
ใช่ ตอนนี้เขาก็คงแบบ concentrate เรื่องแต่งงานเขาไหม อืม ใช่ค่ะ อะไรที่เขามีความสุข
แต่เราก็เป็นห่วงใช่ไหมว่าแบบกำลังจะมีข่าวดีแต่แบบอ่ะต้องมามีเรื่องขึ้นมาให้รบกวนจิตใจ
<chuckles> อื มถามว่า ถามว่าเป็นห่วงอะไรขนาดนั้น เราก็ไม่ เราก็ไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้น เพราะเราก็รู้สึกว่ามันก็ คือมัน มันไม่น่าจะมีอะไรอยู่แล้วอะค่ะ
ก็เลยคลายน่าจะแบบเชื่อว่าแต้วน่าจะ รับมือไหว รับมือได้อะเนาะ
ก็
คิดว่าไหม
เราก็ไม่รู้นะ ก็ ก็ ก็ไม่เคยคุยกับเขาเรื่องนี้ค่ะ ใช่
ปกติเวลามีปัญหามีเรื่องหรือมีข่าวคราวอย่างเงี้ยปกติแต้วแบบเออมาปรึกษามา
คือปกติแล้ว
ระบายอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมคะ
ปกติก็ ก็ไม่ ไม่เชิงแบบ ไม่เชิงกับแบบว่า โอ๊ย มีเรื่องนู้นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็จะเป็นเหมือนแบบ เหมือนเป็นเพื่อนที่ ที่เราก็คอย support เขาอะแหละ คือ อ่า อย่างสมมุติว่าเขาจะแต่งงาน เราก็เวลาเราเจอชุดแต่งงานสวยๆก็จะส่งไปให้ดูว่า
อ่า
เอ๊ะ นี้ร้านนี้สวยดี ยี่ห้อนี้สวยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนช่วย
แล้วก็ให้เขา ก็ให้เขา
ตัดสินใจ
ตัดสินใจอะไรของเขาไป เขา เราก็ไม่ได้ไปแบบ ไป
บิ้ว
ถามหรือไปอะไรว่า
เอาไป
เฮ้ย สรุปเอาอันไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เราก็
อ่า
เออ เราก็แค่แนะนำไป
ในฐานะที่ประสบการณ์เราผ่านมาแล้ว
ใช่เพราะว่าเรา เราแต่งมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles>
เห็นแต้วล่าสุดเหมือนไปลองชุดไหมคะชุดแต่งงาน
ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่เขาคงต้องมีลองบ้างแหละ <chuckles> มันมัน
เขาไม่ได้แบบส่งมาให้ดูอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อ๋อ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ส่งค่ะ
ส่วนเราก็เตรียมพร้อมรอไปงานเลยใช่ไหมคะตอนนี้
เราก็ใช่ค่ะ เราก็เตรียมพร้อมรอไปงาน ก็ ก็ ก็คือเราก็เหมือนแบบ ก็เป็นฝ่าย support เขาแหละ ถ้าเขามีแบบติดอะไรตรงไหนเขาก็จะมาถามเรา เราก็ให้คำแนะนำเขาไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็ให้คำแนะนำได้เรื่องนี้
ใช่ <laughs>
<laughs>